สองปลาหมึกสองมะเขือหนึ่ง นะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับป้า
มะเขือผัดกะเพรามะเขือยาว อันนี้ แล้วก็หมึกสอง ผัดพริกขิงเหรอ เนื้อเยอะเดี๋ยวไอ้นั่นไป ได้เลย นะคะ อันนั้น แล้วก็ปลาที่หนึ่งนะคะอ่า ไป อ่ะ อ่ะ เมื่อวานเดินหนี
ไม่มาด้วยกันนะ
นึกแล้วแต่เมื่อวานเห็นแล้วจะทักแล้วแหมเดินจ้ำพวดไปเลย นี่แกงเนื้อจะชอบ
แกงนี้เนี่ยเขียวหวาน
วันนี้จะชอบ พี่
ทอนเก้าร้อยสิบห้าบาท
ขอบคุณค่ะ ถึงเอาตัวใหญ่ให้ไปนะในฐาน
เอาน้ำเยอะๆเลยนะป้าติ๋ม
ใน ในฐานะรอไม่ไหวใส่ตัวใหญ่ให้ไป
รอแบบว่า
ปลาหมึกอย่างเดียวนะคะ ของพี่ปลาหมึกอย่างเดียว ค่ะได้ค่ะได้
น่ารักที่สุดป้าติ๋ม
ขอบคุณเลยค่ะ อันนี้ร้อยคิดแค่นั้นพอสแกนไปเลยนะใบตรงนี้เห็นไหม มีสองตัวปลาเก๋าปลาเก๋าของเก้าสิบบาท นะคะได้ค่ะได้นั่นนะค่ะ
เอา
เต้าหู้ส่วน
น้ำน้อยๆนะคะแล้วก็เอ่อผัดมะเขือยาว
ได้ค่ะ ผัดมะเขือยาวผัดมะเขือยาวจะเป็นเนื้อนะคะ ทานเนื้อเปล่าคะ
อ๋อเอาเนื้อเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ นะคะ
ด้านล่างค่ะ
อันนี้ ที่หนึ่งแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผัดปูมี
มีสองตัวปลาเก๋าปลาเก๋าของเก้าสิบบาท นะคะได้ค่ะได้นั่นนะมาแล้ว นี่ ไอเดี๋ยวก่อนมัสมั่น มีน่องค่ะแต่กลัวมันจะไอ้นั่นมาจะเละ
เอาน่องด้วย เออ
กลัวมันจะเละอืมมัสมั่นเป็นน่องแล้วก็
มัสมั่นแล้วก็ไอ้
ค่ะ
ผัดหน่อไม้สองถุง
ค่ะ หน่อไม้นะคะ
ค่ะ
มัสมั่น
สามร้อยสิบบาท
หน่อไม้สอง อ่ะยาย อันนี้ แล้วก็หน่อไม้สองนะคะ อันนี้นะคะ
ไข่สองไก่สองเต้าหู้สอง
หน่อไม้สอง นะคะ ครบไหมคะหน่อไม้สองมัสมั่น
แล้วก็กุ้งสามตัว
กุ้งสามตัวนะคะได้เลย ค่ะ
สามตัวขอกระเทียมเยอะ
สิบบาทสามห้าแล้วก็มีไก่
กุ้งสองตัว
สามห้าสามห้าใส่ร้อยหนึ่งร้อยสามห้า
นะคะ
ร้อยสามห้า
อันนี้กุ้งสอง ถ้วยอ่ะถ้วยเมื่อกี้อยู่ไหน ถ้วยที่จะให้ใส่แกงขอบคุณค่ะขอบคุณ เหรออ๋อเหรอขอบคุณค่ะ ได้ได้เลยได้เลย อันนี้ เจ็ดสิบบาทพอนะ อันนี้เจ็ดสิบพอ
มัสมั่นสองถุงด้วย
ถ้วยขอห้า แล้วก็
สี่ตัวแล้วก็กุ้งกะหรี่แล้วก็แกงเนื้อ
อ่า ได้ ใช่ใช่ใช่เอาอันนี้นะหน้าเออหน้าอกบน หน้าอกบน
อ่ะเท่าไหร่เจ็ดสี่ยี่แปด
หน้าอกบน
นั่นร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวถึงจะใส่ให้เขาเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ค่ะนก
สามร้อยแปด
ไม่ใช่มัน
อันนี้
สี่ยี่แปด
แล้วก็
แล้วก็สามสิบแปดแล้วมันมีคู่กะหรี่อีกนะ
กุ้งกะหรี่ห้าสิบ
ไม่ใช่นะเออ
กุ้งกะหรี่ห้าสิบ
เดี๋ยวขาดทุนนะลูก สามแปด
ปู
เดี๋ยวขาดทุนแล้วยุ่งเลย
ไม่รู้เหมือนกันเขาผัด
ปูแล้วก็
ข้าว
ใช่
สตอ
สี่สิบสองสามแปดไม่ได้
ตักข้าวพี่สองถ้วย
ขอบคุณ นะ
พี่เต็มผัดผักถุงหนึ่ง
ปูได้ปู
อ๋อกับผัก
ตาให้ผัดถั่ว
ครับ
ถูกต้อง
มีอะไรบ้างคะ
นั่นละนั่นละ
ข้าวราดปลาหมึกเอามาแล้ว
นะ อันนี้สตอกับอันนี้ อันนี้สตอสตอกับอันนี้นะครับตาได้เสร็จเรียบร้อยสองอย่างใช่ไหมตา
เอาหน่อไม้ด้วย
หน่อไม้ด้วยนะเอายายแยกเลยแยกถุงมานี่ ไปนี่เดี๋ยวใส่นี่ครบนี่ หน่อไม้ที่หนึ่งตาอยู่นี่ได้เดี๋ยวให้เขากินตรงนี้เลยแล้วตา
ไม่เยอะอันนี้ของพี่ต้อยเนี่ยอันนี้แค่ของพี่ต้อยนี่ของเราแม่เอาอะไร
หนุ่มมีข้าวมีอะไรกันไหมครับ ต้องใส่ข้าวใส่อะไรไหมครับ อันนี้
ของใครคะกะหรี่กุ้ง
อันนี้นู่นเลย
แล้วเนี่ยใส่กรอกเปล่าไว้
จ้ะ
มีปู
ได้ไหม
ปลาหมึก
แผ่นต่าง
ตัวหนึ่ง
อ่ะ
นะ
ไม่รู้จะเอาอะไร
นี่ของคุณคนไหน
อันนี้ ปูปลาหมึกแล้วก็
เอาไก่กรอบ
ไก่กรอบ
ไก่กรอบกับกะหรี่กุ้ง
ไก่กรอบกับกะหรี่กุ้ง
อันนี้ร้อยหนึ่งสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
นะคะ ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ปูกับปลาหมึกเก้าสิบไก่กรอบกะหรี่กุ้งเอามาเจ็ดสิบอันนี้ อันนี้เจ็ดสิบนะเก้าสิบเจ็ดสิบ
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยสองที่นะ ใช่ค่ะ
นะค่ะ
เก้าสิบเจ็ดสิบ
เออ เออเอาปลาหวานสองแผ่น
ร้อยหกสิบค่ะตังแล้วตังแล้วปลาหวาน
แล้วก็
ผัดสตอเอากุ้งสองตัว
ผัดสตอ ได้ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวใส่ให้สองตัวนะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็มัสมั่น
สตอกุ้งสอง ค่ะ
อันนี้ร้อยหก
สั่งได้เลยใช่ไหมป้าติ๋ม
ตกลงได้ค่ะได้
มัสมั่นสองถุงค่ะ
ค่ะ สตอนะคะกุ้งสองค่ะ
แม่ ให้ของขวัญไหม
นะคะ
ไม่ได้มองนะ
สตอกุ้งสองแล้วก็มัสมั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ ที่มีสตอแล้วมีอะไรคะ
ใช่ใช่
มีสตอมีมีมัสมั่นสองที่
แล้ว
นะ
ตามนั้นแหละ
ก็
แล้วก็
เออ
ต้มจืดจ้า
แล้วต้มจืดนะ
ต่อแถวซื้อข้าวแกง
สตอมัสมั่นสองมัสมั่นเจ็ดสิบห้าสองที่
เออเออ
สตอหนึ่งที่ นะ
ปลาลิปลานี่ของใครคะ ไม่อันนี้แถมว่ากับเพื่อน
กุ้งวันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบค่ะ
ห้าโมงเนี้ย
เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบ อันนี้
เอากุ้งตัวหนึ่ง
นะ กุ้งตัว